Mass มี milk choc นะครับ milk choc ช็อกโกแลตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสุดท้ายก็คือ white choc
ไว้ชอบ
คือ white choc นี่ทำจากไขมัน
เอาเลยฮะ
ไขมันคือเขาสกัด หลังจากที่เอาโกโก้ mash ไปเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปบีบครับอัด อาจจะเป็นน้ำมันออกมานะฮะตัวที่โกโก้ที่ถูกบีบออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถูกอัดออกมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ถึงจะเอาไปทำให้แห้งเสร็จแล้วก็บดเป็นผงโกโก้ที่เรามาชงทานกัน
ครับ
ส่วนมากก็จะมีปริมาณไขมันอยู่ประมาณ 20%
ครับ
ประมาณครับ ครับ อันนี้คือที่เราทานกันก็คือจากตรงนี้ อุตสาหกรรมที่ใช้เครื่องสำอางก็ตัวนี้ก็ใช้ตัวอ๋อครับนี่ลองนี่ผมลองให้ท่านลองชิม ในนี้จะมีขนุนก็ขนุนในสวนนะครับ
ครับ
สับปะรดแล้วก็กล้วยตากสตรอเบอรี่ในสวนหมดเลยเนาะ
ก่อนกินถ่ายก่อน
นะ
โอเค
ราคาเดียวกันครับ ราคาเดียวกัน เราลืมบอกว่าโกโก้มีน้ำหนัก ที่เราเจอเนี่ย ประมาณนี่ก็ประมาณ3ขีดเนาะมาตรฐานก็ประมาณสัก5ขีด มาตรฐานถ้าดูแลสมบูรณ์นี่ก็ประมาณ3ลูก2โล3ลูก2โลเราเจอใหญ่สุดของวังเหนือนี่1กิโล1ขีด แต่ที่เจอใหญ่สุดที่เราเจอมา 1.47
อร่อย มาชิมชิมผมชิมแล้ว
7กิโล
ผมได้เหรอผมชิมแล้วอร่อยอร่อยนี่ขนุน
ขนุนนะ
ขนุนเคลือบช็อกโกแลต
อย่างเงี้ยครับ
อร่อยนะอร่อย
ถ้าเกษตรถ้าเป็นแปลงใหญ่ที่8บาท 25 สตางค์
อันนี้ตกกี่กิโลอะถึงโลไหม
อันนี้เกินครึ่งกิโลครับ แต่ว่ามันแห้งเริ่มแห้งนะครับ
สองลูกโลหรือว่าสามลูก2
นี่ครับ
โลประมาณนี้
ถ้าขนาดนี้3ลูก2โล
สามลูก2 โลอร่อยฮะอร่อย
ถ้าลูกโตๆนี่ก็เหมือนมะละกอครับ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
นี่คือตอนนี้ของวังเหนือเราทำถึงตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรื่องการหมักอยู่
ครับ
นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าที่ยังไม่ทำเองยังไม่แปรรูปเอง ปริมาณผลิตมันยังไม่เยอะครับ ไม่เยอะที่จะทำเพราะว่าถ้าจะหมักให้เกิดการหมักที่สมบูรณ์แบบมันต้องอย่างน้อยต้องได้เมล็ดอย่างเงี้ยครับ ข้างในเนี่ย30 กิโล มันถึงจะหมักแล้วมันเกิดสมบูรณ์แบบ
ครับ
ที่ท่านอาจารย์พูดให้ฟัง
หนึ่งลูกเนี่ยจะได้ตัวเมล็ดสักกี่ขีดนะ ถ้าลูกครึ่งกิโล
โกโก้10 กิโลนี้
10 กิโลนี้
10 กิโลผลสุกเนี้ย10ทั้งเปลือกจะได้เมล็ดแห้ง ประมาณ1กิโล
1 กิโล10 ต่อ 1
และ1กิโลเมล็ดแห้ง จะได้เนื้อโกโก้ก็ประมาณครึ่ง 40-50% สรุปแล้ว10กิโลนี้
ครึ่งหนึ่ง
ได้ผงโกโก้ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ที่เหลือก็เป็นน้ำมัน
ครับ
ของเราเป็นมันมีน้ำมันอยู่ 52% ใช่ไหม 48% เป็นเนื้อของโกโก้ อันนี้ ระยะเวลาตั้งแต่ปลูกจนถึงเป็นผลอย่างนี้ 4-6 เดือนตั้งแต่ออกดอก
ครับ
เนาะน่าจะครบ <laughs>
ครับ
ลองไปดูว่าปลูกพื้นที่ยังไง ถ้าเตรียมหลุมดีเนี่ย มันโตได้หมดครับแม้กระทั่งพื้นที่ที่มีหน้าดินน้อย
อืม
ก็ยังโตได้ เหตุผลที่ ผมเคยไปเจอคือ ในพื้นที่ ภาคกลาง เขาทำนามาตลอด แถวสุพรรณบุรีแถวชัยนาท
อืม ที่ดินเหนียวเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปลูกได้
ต้องยกร่อง
เขาไม่เชื่อว่าจะปลูกได้เพราะผมก็ให้วิธีเขา ขุ
ขุด
ดลงไปเตรียมหลุม
เตรียมหลุม กว้างยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใส่ 50 คูณ 50ครับ
50 คูณ 50ยิ่งใหญ่ยิ่งดี
ใหญ่กว่านั้นยิ่งดี แล้วอยู่ตามเขตต้น
1คูณ 1ก็ได้ยิ่งดี
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีเพราะว่าเหมือนกับ เราให้เขาเลี้ยงในเขาที่อุดมสมบูรณ์ก่อนเพราะเขาโตขึ้นแล้วรากเขาแข็งแรงเขาไปเองครับ
ครับ ครับ
เกษตรกรที่ไม่เชื่อเรื่องการเตรียมหลุมเนี่ย บางคนขุดปั๊บปลูกเลยมันไม่โตครับ
ใช่ ครับ
รากมันไปไม่ได้
อืม
นะฮะ คือเราเลี้ยงหลุมไว้จนสมบูรณ์แล้วปลูกก็จะโตไว เนาะสมาชิกของเราเนาะเตรียมหลุมดีที่สุด
อืม เดี๋ยวลมดีที่สุดครับ
เตรียมหลุมดีที่สุด ถ้า
วางลมวาง
พอเตรียมหลุมที่ที่เป็นลูกรัง มีใครเป็นแปลงในลูกรังบ้างมันก็ยังสวยนะครับถ้าเตรียมหลุมดีครับ
ครับ
ที่ที่เป็นที่นาที่ดินเหนียวมันก็โอเคถ้าเตรียมหลุมดี
ยกร่อง
เตรียมหลุมดีก็โอเคอยู่ได้
ครับยก ครับ
ต้องยกร่องขึ้นหน่อยค่ะถ้าเป็นที่นา
ครับ อืม
ทำร่องด้านข้าง
ทำร่องด้านข้างให้
เอาทำร่องกัน
ครับ
น้ำมันไม่ขัง
ค่ะ
ให้น้ำ
มาก
ถ้าน้ำไม่ขัง
ไม่ขังครับ โกโก้ถ้าเจอภาคเหนือเราจะไม่ห่วงเรื่องน้ำท่วม
ครับ
เพราะว่าเราเจอในผมเจอในพื้นที่ภาคกลาง สุโขทัยเจอน้ำขัง น้ำท่วมปีก่อนนะครับต้นโกโก้สูงขนาดนี้อายุโกโก้ประมาณปีกว่าน้ำสูงประมาณ1 เมตรเมตร 20แต่ใบมันโผล่เนี่ย ท่วม ครึ่งเดือน โกโก้ไม่ตายเลยครับ
อืม อยู่ได้ครึ่งเดือน
แถวสุพรรณบุรีน้ำท่วมเกษตรกรไปปลูกได้2 เดือน มิดเลยครับเสียดายต้นโกโก้มุดลงไปครับ ใช้เรือดำเอาไปมุดแล้วก็ขึ้นมาเอามาใส่ถุงเก็บไว้ปลูกเป็นได้อีก
อืม
นะครับเพราะน้ำท่วมไม่ ประมาณครึ่งเดือนนี้ไม่กังวลนะครับ
ครับ
น้ำขังนะไม่กังวลเพราะฉะนั้นบ้านเรานี่แค่น้ำหลากก็ไม่ห่วงเลยครับ
อืม